กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงสุภาพบุรุษกับการดูแลตัวเอง
ครับ
วิธีไปพูดเนี่ยพี่ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดก็มีเยอะแยะ
ครับ
และผู้ชายหลายๆคนเนี่ยอยู่ดีๆพี่จะไปบอกว่าผู้ชายควรทากันแดด
อือฮึ
ผู้ชายควรจะเลือกโฟมล้างหน้าเลือกครีมล้างหน้า
อือฮึ อือฮึ
ทารีแพรรี่หน่อยเนี่ยโอ้โหผมกำลังนึกภาพผู้ชายคนหนึ่งที่
ครับผม อือฮึ
บางทีแค่ล้างอาจจะใช้สบู่ก้อนธรรมดาล้างเสร็จจบกันนะ
ครับผมครับผม
พี่มีวิธีคุยยังไงให้ผู้ชายที่เขาฟังพี่อยากจะมาใช้ผลิตภัณฑ์3รายการนี้เหมือนกับพี่อ่ะ
อย่างแรกเลยก็คือตัวเองนะครับที่ได้ใช้แล้วมันเกิดความมั่นใจแล้วก็คือสิ่งที่เห็นก็คือ
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานะครับมันเหมือนกับเติมความมั่นใจให้กับเรามากยิ่งขึ้นแล้วก็
ครับ
มันเป็นเรื่องที่จำเป็น
ครับ
นะครับพอภาพที่เราออกปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาก็จำเป็นผมก็จะถามเขาว่าเขาล้างหน้าไหม
ครับ
นะครับถ้าเขาล้างหน้าวันนี้เขาใช้อะไรล้างหน้าแต่ว่าสำหรับผมผมใช้ตัวนี้นะครับในราคาแค่240
อืม
บาทอย่างเงี้ยนะครับใช้ประหยัดมากเลยแล้วก็มีบำรุงอยู่ในตัวด้วย
ครับ ครับ
นะครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนหน้ามันนะครับใช้โฟมตัวกามาลาตัวนี้นะครับมันก็จะ
อืม
ทำให้ เนี่ยหน้าแบบเนี้ยผมก็จะโชว์เอาหน้าตัวเองเป็นเหมือนเป็นโชว์รูมเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็ผมก็จะเห็นความสำคัญว่าพออายุเยอะแล้วกับการบำรุงเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยอะไรต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ที่มันเกิดปัญหาต่อหน้าเรานะครับตัวบำรุงเป็นเรื่องจำเป็นนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมประทับใจเลยว่าก็คือตัวผมเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
มีหลายคนบอกว่าเนี่ยทำกิฟฟารีนตั้งแต่แก่ยันหนุ่ม
อืมครับ
<laughs> นะครับก็เลยโอเคตัวนี้มันก็จะเป็นตัวเหมือนเป็นผลผลิตของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นผมใช้บอกว่าผมประทับใจมากๆเลยนะครับที่อยากจะบอกให้แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องของการแดด
ครับ ครับ
มันเป็นการป้องกันเพราะเราบำรุงแล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่ป้องกันมันก็เกิดขึ้นมาใหม่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการบำรุงเป็นเรื่องที่การป้องกันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
ครับ
โดยเฉพาะตัวนี้แล้วก็ราคาไม่สูงเลยครับ270 บาทโอ้ใครๆก็ซื้อได้ใช้ได้นานมากครับประหยัดผมใช้นี่ทีก็อย่างบอกนะผมโดยที่ใช้ของผมเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วนะครับบีบเข้าไปก็ละเลงเลย
อืม ครับ
นะครับเป็นแต่เนี่ยโอเคผมก็ว่า เวลาผมไปคุยกับเพื่อนผมนะครับเขาบอกเฮ้ยไปทำอะไรมานะครับเนี่ยผมก็บอกผมก็ใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้แต่
ครับ ครับ
ในมุมของ
คอลลาเจนซิงค์
คอลลาเจนซิงค์เนี่ยนะครับบางทีความเป็นเพื่อนแล้วก็นะครับก็จะคุยเรื่อง
คุยได้ลึกหน่อย
คุยได้ลึกหน่อยครับแล้วก็รู้สึกเวลาคุยก็สร้างความมั่นใจนะครับความกระฉับกระเฉงของตัวเราซึ่งเป็นพื้นฐานประกอบกับคำว่าคอลลาเจนนะครับกับคำว่าซิงค์นะครับบางทีเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับจริงๆว่า
อ่า ครับ
โลกโซเชียล
ครับ
นะครับการให้ข้อมูลการถึงข้อมูลของผู้บริโภคเดี๋ยวนี้มีมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วเราตอบโจทย์ตรงนี้นะครับกับย้อนกลับไปถึงเรื่องของมาตรฐานเรื่องของวัตถุดิบที่เราสร้างความมั่นใจเรื่องของแบรนด์กิฟฟารีนเนี่ย
ครับ
ผมว่านะครับและข้อสำคัญเรื่องของราคา
ครับ
ที่สัมผัสได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ากับคุณค่า เท่านี้
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าให้เขาไปดูตามท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นตู้แช่ที่มีเครื่องดื่มประเภทคอลลาเจนพวกนี้
ครับ
นะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงมากนะครับ
อืม
ราคาค่อนข้างจะสูงมากบางขวดก็บางเจ้าก็เป็น400 500เป็นพันก็มี
ครับ
นะครับแต่ของเราเนี่ยกล่องหนึ่ง6ขวด
ครับ
330 บาทผมว่ามันเข้าถึงได้ง่ายนะครับบางครั้งบางทีเรื่องของกินเขาเรียกว่าเครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ อา
นะครับบางทีแทบจะไม่มีคุณค่าสักเท่าไหร่มันมีแต่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ของเรานะครับอย่างเปปไทด์คอลลาเจนเปปไทด์เนี่ย
ครับ
4,000 มิลลิกรัมโอ้โหนะครับสูงที่สุดในท้องตลาดนะครับที่มันเป็นคุณค่าจริงๆนะครับ
ฮะ ครับ พูดถึงจะว่าไปข้อมูลที่พี่พูดก็สำคัญแต่ลีลาการพูดเนี่ยถ้าพูดออกมาจากใจ
ครับผม ครับผม
กินเองใช้เองเนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องเลย
มันมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วใช่ไหมพี่
โอ้โหนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทานเอง
ฮะ อืม
มันเหมือนเราไปโกหกเขานะครับอาจารย์
ครับ
นะครับโกหกยังไม่พอ ถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกหนังหน้า
เออ
<laughs> มันตอบสนอง
มันอาจจะด้านด้านไปหน่อย
ไอ้ใช่แล้วคือมันไม่ได้อะพอไม่ได้ปุ๊บแล้วเราไปขายความเชื่อถือมันก็ไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าโอเคหนึ่ง
เออ ครับ
ผลผลิตที่ดีประสิทธิภาพที่ดีในตัวเราที่ไป present นะครับความมั่นใจนะครับที่เราใช้อยู่แล้วมันก็สร้างความมั่นใจได้2ต่อ
ครับ
นะครับให้กับผู้บริโภคนั่นแหละแต่ยังไม่พอนะครับผมบอกได้เลยว่าการใช้สินค้าตัวนี้นะครับสร้างโอกาสของการสร้างธุรกิจได้ด้วย
เพราะ
นะครับเพราะว่า
มันจะต่อยอดไปอย่างเงี้ยฮะ
ต่อยอดไปครับเพราะว่าเพื่อนผมนะครับเนี่ยหลายคน ตั้งแต่จบม.3
อืม
ไม่ได้เจอกันเลยพอตอนหลังเนี่ยมารู้ได้เจอกันในไลน์ได้คุยกันได้นัดพบปะกันมาเฮ้ยไปทำอะไรมาตัวนี้ ชุดนี้ออกเป็นว่าเล่นเลยครับ
ครับ
นะครับชุดนี้อันนี้240 200ชุดไม่ถึง800นะครับอาจารย์
ครับ
<laughs> นะครับไม่ถึง800อ่ะนะครับประมาณ800 900อยู่ประมาณนี้นะครับในราคาที่ซื้อได้สบายๆนะครับ
อา ครับ
แล้วข้อสำคัญก็คือว่าพอเราบอกด้วยความมั่นใจแล้วเขาเข้าไปใช้
อืม
เขาก็มั่นใจพอมั่นใจปุ๊บตัวอื่นตามมาหมดเลยครับ
ครับ
2,000 กว่ารายการเฮ้ยมีอะไรบ้างนะครับเราก็คราวนี้โอกาสของการสร้างธุรกิจก็มี
ครับ
นะครับเริ่มต้นจากผู้ใช้สินค้าประกอบกับความสำเร็จของเราที่เกิดขึ้นแบบเนี้ย
ครับ
นะครับมันสามารถสร้าง นักธุรกิจได้ด้วย
อืม
นะครับเพื่อนผมหลายๆคนเมื่อก่อนก็ไม่ได้สนใจที่จะทำธุรกิจ
ครับ
แต่พอได้ใช้สินค้าประทับใจเอ้ยเห็นความแตกต่างของเรานะครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรถที่ดีขึ้นไม่เป็นหนี้อะไรอย่างนี้มีการเปลี่ยนแปลงบุคลิกที่ดีขึ้นเฮ้ยสนใจที่จะเป็นธุรกิจนะครับหลังจากนั้นสินค้าพวกนี้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นสินค้าเปิดใจได้เช่นเดียวกัน
ครับ มันเหมือนกับว่าเราเริ่มต้นให้เพื่อนเรา
ครับผมใช่ครับ
ได้ใช้สินค้า
อือฮึ
แบบที่เราใช้
ใช่ครับ
พอเพื่อนชอบปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยจะเข้าใจเองว่า
ครับผม
ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่ได้เน้นขายแต่เน้นการส่งต่อ
ใช่ถูกต้องครับ ส่งต่อความเข้าใจ
ความเข้าใจของการใช้สินค้า
ครับผม ความก็
ของธุรกิจต่างๆเดี๋ยวธุรกิจมันจะตามมาทีหลัง
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นพี่สง่ากำลังจะบอกว่า อย่าเครียดถ้าคุยกับใครแล้วเขายังไม่สนใจธุรกิจ
ครับผม ครับผม
แต่ขอให้เขาเริ่มต้นชอบสินค้าเหมือนที่เราชอบก่อน
คือจริงแล้วหลายๆคนไม่เข้าใจธรรมชาติของธุรกิจนะครับก็คือใจร้อน
อ่า อืม
นะครับแล้วไปนำเสนอแล้วปุ๊บเขาต้องซื้อไม่ใช่ครับอย่างน้อยที่สุดมันต้องมีองค์ประกอบ
ครับ อืม
ที่เริ่มต้นจากตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือ ในเรื่องของ บุคลิกของเรา
บุคลิกของเราการเปลี่ยนแปลงของเราครับ
ที่ การเปลี่ยนแปลงของเรานะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยเพราะต้องยอมรับว่า ได้ เขาเรียกว่าคนจนก็มีฟอร์ม
อ่า
คนจนก็มีศักดิ์ศรี
ครับ
นะเพราะถ้าเกิดเราไปดูถูกเขาอะไรเขาเนี่ยมันก็จะแต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างความมั่นใจให้กับเขาบางครั้งนะครับเขาอาจจะไม่ตัดสินใจซื้อในทันทีทันใดแต่
ครับ
วันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปพูดให้เขาแล้วครับบางคน อยากได้แต่ความพร้อมไม่มี
อืม ครับ
เงินยังไม่มีรอสิ้นเดือนก็มี
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปยัดเยียดต้องซื้อต้องซื้อต้องคนไม่มีตังค์
อืม
ก็ตัดสินใจซื้อไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้ผู้บริโภคเป็นอย่างไรเข้าใจยังไงนะครับเมื่อเป็นแบบนี้ผมมั่นใจเหลือเกินว่านะครับเราก็จะได้เพื่อนความเป็นเพื่อนก็ยังอยู่ความเป็นพี่เป็นน้องก็ยังอยู่แล้วในอนาคตความเป็นธุรกิจมันจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับแล้วก็กลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมได้บอกตรงๆชีวิตเหมือนฝันครับอาจารย์
ครับ อืม ครับ ครับผมเอาละครับนี่ก็คือวิธีการที่เราจะสังเกตเห็นง่ายๆว่าความสุขจากการพูดคุยสิ่งที่เราใช้จริงกินจริงในชีวิตประจำวันจะก่อให้เกิดรายได้ที่งดงามในอนาคตได้อย่างสบายๆนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและพี่สง่าต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ